เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย และความเป็นระเบียบในการเข้าเยี่ยม ขอความร่วมมือจากญาติและผู้เข้าเยี่ยมปฏิบัติตามแนวทางดังต่อไปนี้ เนื่องจากหอผู้ป่วยวิกฤตเป็นพื้นที่ต้องการความสงบ และมีมาตรการควบคุมการติดเชื้ออย่างเคร่งครัด ขอให้ญาติและผู้เข้าเยี่ยมปฏิบัติตามข้อกำหนดต่อไปนี้ เวลาที่สามารถเข้าเยี่ยมได้เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ ทางหอผู้ป่วยวิกฤตได้กำหนดช่วงเวลาที่เข้าเยี่ยมได้ดังนี้ ช่วงเช้า 07 นาฬิกาจนถึง 08 นาฬิกา ช่วงกลางวัน 12 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกา ช่วงเย็น 18 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา งดถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอภายในหอผู้ป่วย เพื่อเป็นการคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วย และป้องกันการรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะอยู่ในหอผู้ป่วย เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค และลดความเสี่ยงต่อผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ แสดงบัตรเฝ้าไข้ทุกครั้งก่อนเข้าเยี่ยม เพื่อเป็นการยืนยันตัวตน และป้องกันบุคคลภายนอกที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าเยี่ยม จำกัดจำนวนผู้เข้าเยี่ยม โดยสามารถเข้าเยี่ยมได้ครั้งละ 2 คน หากมีญาติมากกว่านั้นสามารถผลัดเปลี่ยนกันเข้าเยี่ยมได้ เปลี่ยนรองเท้าสำหรับญาติก่อนเข้าเยี่ยม เพื่อรักษาความสะอาดและป้องกันการนำเชื้อโรคเข้าสู่หอผู้ป่วย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่จัดเตรียมตามจุดให้บริการ ทั้งก่อนเข้าเยี่ยมและหลังออกจากหอผู้ป่วย เพื่อช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปภายในหอผู้ป่วย รวมถึงหลีกเลี่ยงการนำดอกไม้ ผลไม้ หรือสิ่งของที่อาจก่อให้เกิดการแพ้ หรือการระคายเคืองเข้าสู่พื้นที่ งดใช้เสียงดังและงดสนทนาเสียงดังภายในหอผู้ป่วย เพื่อไม่รบกวนการพักผ่อนของผู้ป่วยท่านอื่น เด็กเล็กและผู้ที่มีอาการป่วย เช่น ไข้หวัด หรือโรคติดต่อทางเดินหายใจ ควรงดเข้าเยี่ยม เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อโรคให้กับผู้ป่วย การสอบถามอาการผู้ป่วย หากญาติต้องการทราบอาการของผู้ป่วย สามารถติดต่อสอบถามพยาบาลที่เคาน์เตอร์ได้ตลอดเวลาช่วงเวลาเยี่ยม ทางทีมพยาบาลพร้อมให้ข้อมูลตามความเหมาะสม และขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงการรบกวนเจ้าหน้าที่ในช่วงที่กำลังปฏิบัติงานกับผู้ป่วย ทางหอผู้ป่วยวิกฤตขอขอบคุณญาติและผู้เข้าเยี่ยมทุกท่านที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนด เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด และเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในหอผู้ป่วยครับ